สวัสดีครับ พี่ๆและเพื่อนๆทุกๆคนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาใส่ยิปซัมให้กับต้นทุเรียนกันนะครับ ผมใช้ดีก็เลยเอามาบอกต่อ พี่ๆนะครับ ยิปซัมของกรีนแคลแมกนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ผมใช้แล้วมันเห็นผลนะครับ ใช้แล้วใบทุเรียนมันจะเขียวขึ้นนะครับ จากที่ว่าทุเรียนผมใบมันจะเหลืองมันจะป่วยนะครับ มันป่วยมันใบเหลืองอะตอนนี้ มันเริ่มกลับมาเขียวแล้วครับ ใช้ดีจริงๆครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลต้นทุเรียนเท่าไหร่นะครับ ก็ไปทำงานต่างจังหวัดไม่ค่อยได้กลับมาเท่าไหร่ผม ไม่ได้ฉีดยามาประมาณสองเดือนแล้ว แมงยังไม่กินใบเลยครับ เพราะว่าในยิปซัมมันมีกำมะถัน ตัวกำมะถันเนี่ยมันจะ สามารถไล่แมลงได้ครับ เหมือนกับว่าต้นทุเรียนเรา ดูดซึมยิปซัมขึ้นไป ใช้อะไรแบบนี้มันจะดูดพวกกำมะถันขึ้นไป ทำให้ ไล่แมลงครับ แมงไม่ไม่ค่อยกินใบเลยสองสองเดือนแล้ว ผมไม่ได้ฉีดยาเลยมีมันก็มีบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ถึงกับที่ว่าเละ เละเทะ จริงๆมัน ก็เลยเอามาบอกต่อให้พี่ๆเพื่อนๆครับ เผื่อท่านใดสนใจ สั่งซื้อไปใช้ดูครับ มีครับในตะกร้า TikTok มีเลยครับ สินค้ามีพร้อมส่งครับ ชนิดชนิดผงนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาใส่ ให้ดูกันนะครับ ผมจะใส่ รอบๆทรงพุ่มนะบางๆแล้วแต่เพื่อนๆครับ ใน ยิปซัมมันจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันครับ แต่ของยิปซัมกรีนแคลแมกเนี่ย เขาจะมีโดโลไมต์มาด้วยครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะช่วยปรับค่า พี เอช ดินด้วย มันสามารถช่วย แก้ดินเป็นกรดอะไรพวกนี้ได้ครับ ดีเลยทีเดียวครับ ใบเขียวใบเขียวจริง เนี่ยลองดูดูได้ จากเมื่อก่อนลองไปดูคลิปก่อนๆของผมดูครับ ที่ว่าผมลงไว้อะ มันกลับมาเขียวจริง ก็ใส่บางๆรอบทรงพุ่มนะครับประมาณนี้ครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีครับ ผมก็เลยเอามาบอกต่อ พี่ๆเพื่อนๆครับ ใครสนใจก็กดลิงก์ในตะกร้าข้างล่างได้เลยครับ มีสินค้ามีในสต็อกพร้อมส่งครับ นี่พามาดูใบจริงๆ จากเมื่อก่อน เป็นป่วยเป็นโรคเค็มปุ๋ย นี่มันเริ่มกลับมาเขียว เขียว เขียวขึ้น ช่วยปรับค่า พี เอช ด้วยครับ มันก็มีบ้างแมงที่กินแต่ผมไม่ได้ไม่มีเวลาฉีดยาเลยนะ เหมือนกับมัน มีกลิ่นของกำมะถันนะช่วยไล่แมลง แทบไม่ได้ฉีดยาเลย ไม่ไม่ค่อยมีเวลาผมทำงานต่างจังหวัด ลองไปดูในคลิป TikTok ได้ครับว่าผม ทำหลายอย่าง ไม่ค่อยมีเวลาดูเท่าไหร่กลับมาก็ตัดหญ้า เป็นบางครั้ง ส่วนมากก็ใช้ให้ให้น้องรดน้ำให้ครับ ตัวเองกลับมาก็มาใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้ บางทีไปเป็นเดือน ให้ดูใบ แมงไม่ค่อยกินเลยนะ ก็มีบ้างหน่อยๆใบเขียวขึ้นจริงครับจากเมื่อก่อนมัน ป่วยเค็มปุ๋ย ด้วยอะไรด้วย หลายอย่าง ดินเป็นดินทรายด้วยพอใส่ปุ๋ยเยอะถึงที่นี้ เหมือนมันทำปฏิกิริยาปลดปล่อยธาตุได้เร็วว่าดินทราย กลายเป็นเค็มปุ๋ยไปเลย นี่เริ่มกลับมาเขียวแล้วให้ดู ภาพรวมกว้างๆ มันจะงงแงงหน่อยครับเพราะว่าผมแต่งกิ่งเยอะไปหน่อย ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปสาระดีๆมาให้เพื่อน ได้รับชมอีกนะครับ เผื่อพี่ๆคนไหนสนใจก็ใน ลิงก์ในตะกร้า TikTok เลยครับมีเลยครับสินค้าในตะกร้า กดสั่งซื้อได้เลยครับ ร้อนร้อนวันนี้ร้อน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจในช่อง TikTok แล้ว Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ